คลิปนี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนมันทั้งตัว สวัสดีครับ ผมสตาร์จาก SC Forlife นะครับ วันนี้จะพามาดูการอัปเกรดชุด ร้อย ไปเป็นสายธนูนะครับ ซึ่งแนะนำว่าสายนี้เนี่ยคนจะเริ่มเล่นเนี่ยอาจจะต้องมีต้นทุนนิดหน่อย จะต้องมีเป็นถุงเป็นถังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเซตของ Time Keeper เนี่ยไม่มีอะไรที่มันช่วยสายธนูเลยนะครับ แต่จะเป็นเชิงประมาณว่าชิ้นไหนควรหาก่อนนะครับผมควรทำมาก่อนเพื่อ damage ที่สูงมากขึ้นนะครับ โอเคสำหรับใครที่ไม่ทันความสามารถของเซต Time Keeper นะครับเซตร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ ชิ้นแรกที่จะพูดถึงก็จะเป็นหมวกนะครับ ให้ All Stat สอง เลือด ห้าร้อย เอส พี หนึ่งร้อย ลดระยะเวลาไล่ ห้าเปอร์เซ็นต์มีดูดเลือดดูด เอส พี เหมือนไลเวิร์ดนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เท่าไหร่นะครับ สาย auto spell ส่วนเสื้อนั้นให้ All สอง ให้เลือด ห้าร้อย เอส พี ห้าสิบ M Def สาม Perfect Dodge สาม โล่เพิ่มเลือด ห้าร้อย M Def ห้า มีต้านทานธาตุปกตินะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนนี้ใครนึกไม่ออกก็ประมาณเกือบเกือบเลดิกครับ ส่วนผ้าคลุมเพิ่มฟรี ยี่สิบ M Def ห้า Perfect Dodge ห้า แล้วก็มีต้านทานธาตุปกติอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของรองเท้าเพิ่มเลือด ห้าสิบ เพิ่ม Max เอส พี หนึ่งร้อย M Def สี่ ลดระยะเวลาไล่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีฟื้น เอช พี และ เอส พี เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัวมีด Probation กับตัว Set Combo เนี่ยผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าเราใส่ไม่ได้แน่นอน เพราะมาถึงเราจะเปลี่ยนธนูก่อนเลยครับ ส่วนธนูที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นธนูทองบวกสูงๆนะครับ ซึ่งจะเป็นธนูที่แรงที่สุดในตอนนี้นะครับของ Shadow Chaser ส่วนธนูอื่นๆที่ใช้แนะนำนะครับ ก็จะมีธนู Orc Archer Bow ครับ แล้วก็จะมีตัวของคันตะเพาซึ่ง Orc Archer นี่มันมีข้อดีตรงที่ว่าเรายิงแรงง่ายครับ มันบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาเลย ส่วนคันตะเพาเนี่ยมันมี สองรูใช่ไหมครับ แล้วมัน off ได้ด้วย ซึ่ง off ดีที่สุดก็เป็น Expert Archer ครับโจมตีไกล ส่วนธนูไหนแรงกว่ากันนะครับ ผมทำชาร์ตมาให้ดูครับผม ก็จะเริ่มที่คันตะเพานะครับ ที่ต่อให้ off ได้ อี เอ แล้วก็มีการ์ดได้สองรูเนี่ย ก็ยังจะเบากว่าธนูออกนะครับ ซึ่งธนูออกเนี่ยมันง่ายกว่าไง มันสามารถใช้ธนูออกแล้วก็แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ ซึ่งจะตามมาด้วยธนูทองนะครับ ที่บวกสิบขึ้นไป เพราะว่าตัวธนูทองเนี่ยสามารถเปลี่ยนธนูธาตุไปมาได้ใช่ไหมครับ มันสะดวกดีแล้วมันมี อี เอ นะครับ แต่ว่าธนูทองที่ว่าแรงแล้วก็จะไปแพ้ให้กับตัว Orc Archer นะครับ ที่เคลือบธาตุนะครับ เมื่อไปยิงมอนที่แพ้ธาตุนะครับ ตัวธนูออกจะแรงกว่านะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ เมื่อเราอัปเกรดโบไปถึง สิบสี่ ครับ ธนูทองจะแรงสุดเสมอแล้วครับ ซึ่งจะเลือกใช้ธนูไหนนะครับ ก็แล้วแต่งบประมาณของเรานะครับ ซึ่งยิ่งเรายิงแรงมากเท่าไหร่นะครับ เรายิ่งประหยัด เอส พี มากขึ้น ซึ่งเราจะพูดเป็นเรื่องถัดไปนะครับ ปัญหาแรกและปัญหาใหญ่ที่ Shadow Chaser จะเจอนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องของ เอส พี ครับ ซึ่งตัว Set Probation เนี่ยก็มีตัวระเบิดเขียวใช่ไหม ช่วยดูด เอส พี ที่อัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยไป เราก็ต้องมีของมาช่วยเพิ่มอัตราการดูดนะครับ สิ่งแรกที่แนะนำนะครับ เป็นราคาถูกครับ ก็จะเป็นตัวมัฟมังกร ช่วยเพิ่มอัตราการดูด เอส พี มาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใส่การ์ดเป็นเมมบัตนะครับ เพื่อเพิ่มความแรงโจมตีระยะไกล ซึ่งในคลิปตัวอย่างก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้การ์ดเมมบัตทำให้ damage ที่ทดสอบเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นให้เห็นนะครับ นอกจากตัวมัฟมังกรแล้วก็จะมีตัวของ Costume of แมลงโดครับ ที่จะมีส่วนของด้านบนดูด เอส พี แล้วก็ที่ปีกดูด เอส พี ครับผม ซึ่งของสองส่วนนี้เนี่ยจะเป็นของที่ราคาแพง ถ้าหากว่าเราทำใจไม่ได้ เราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับ นั่นก็คือการลดการใช้ เอส พี มันซะเลยครับ ซึ่งของลด เอส พี ราคาถูกไปแพงก็จะมีตัว Metal Potion นะครับ นินจาสูทที่ใส่คู่กับ Shinobi Slash นะครับผม ถ้าไม่อยากเปลืองสล็อตประดับก็จะเป็นเสื้อกิฟเฟนนะครับ แล้วค่อยมาเป็นหูฟัง Open Air นะครับ ที่ลด เอส พี แล้วก็เพิ่ม เอส พี ด้วยเวลาฆ่ามอนได้นะ เมื่อเราสามารถลดปัญหาในการใช้ เอส พี ของ Shadow Chaser ได้แล้วครับ เราก็สามารถเล่น Shadow Chaser ธนูได้แล้ว ต่อมาก็จะมาดูของเพิ่มความแรงล้วนๆนะครับผม ชิ้นแรกที่แนะนำก็คือตัว Temp Deck นะครับ ที่มี อี เอ สี่ ถ้าหากเราอัพ Dex ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยจะให้เรามี อี เอ รวมกันแล้วถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับใครที่ยังมีปัญหาเรื่องของ เอส พี อย่าเพิ่งเอา Off Hawk Eye มานะครับ เพราะว่าถ้า Off Hawk Eye ทำงานเนี่ย เอส พี เขาจะโดน drain ไปหมดเลยนะครับ ต่อมาของที่แนะนำอีกอันหนึงก็จะเป็นตัวของบาโกนาวาในเลเวลต่ำนะครับอ่าการใส่บาโกนาวาเนี่ยเพิ่ม damage ขึ้นมาเยอะเลย เพราะว่าตัว เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมานะครับ ในตอนนี้เราใส่ สอง ข้างก็ได้นะครับสำหรับใครที่ใช้ธนูเลเวลสูงหน่อย แล้วก็ตัวบาโกนาวาสองข้างเนี่ย เริ่มจะ หนึ่งฮิตหุ่นได้ที่เลเวลร้อยกว่าๆแล้วนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ใช้เสื้อกิฟเฟนก็จะมี Chancer Ring นะครับ เพิ่ม เอ ที เค น้อยกว่าแต่มันมีรูนะครับ แล้วก็มันมีตัวของลด เอ ซี ดี ลงอ่ามีตัวรูให้ใส่การ์ดได้ด้วยสำหรับตัวเสื้อถ้าหากว่าใครใส่แล้วมันมีรูก็ใส่ตัวการ์ดวัดโจรเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกิฟเฟน Magic Robe หรือนินจาที่เจาะรูแล้วนะครับ ส่วนปากเป็นตัว item อะไรก็ได้นะครับ ที่บวก เอ ที เค หรือไม่ก็บวก stat นะครับ เพราะว่าในช่วงท้ายเนี่ยเราจะเริ่มใช้ skill ที่มีการเพิ่ม damage จาก stat นะครับ ซึ่ง skill เหล่านั้นก็ได้แก่ Severe Rainstorm แล้วก็ Triangle Shot นะครับ ที่แรงขึ้นตาม stat ที่เรามี ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าหากว่าตัว stat ดี ตัว เอ ที เค ดี ก็ต้องเป็นปากปลาทองใช่ไหมครับ ส่วนช่องกลางก็จะเป็นตัว Robo Eye นะครับ ที่เพิ่ม damage ได้มาก แต่ว่าในท้ายเกมนะครับ ตัว Black Devil Mark ที่เพิ่ม All Stat สองเนี่ย จะเพิ่มได้มากกว่านะครับ เหตุผลก็เหมือนเดิมนะครับ ความแรงของ Severe Rainstorm กับ Triangle Shot ขึ้นอยู่กับ stat เอ จี และก็ Dex นะครับ นอกนั้น costume มาแรงโดก็แนะนำเป็นตัวออฟของโจมตีไกล หรือไม่ก็เป็น Dex ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว Dex เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มตัว damage ให้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าออฟ change Dex ข้างเดียวแบบส่วนปากที่เป็น change Dex นะครับ ไม่แนะนำนะครับ เพราะการเพิ่ม Dex แต่ไปลด เอ จี เนี่ยจะทำให้ Angle Shot น่ะเบาลงนะครับ ส่วน Severe Rainstorm เราจะหันมาใช้เมื่อไหร่นะครับ เราจะเปลี่ยนไปใช้ก็ต่อเมื่อ Arrow Storm เราไม่สามารถฆ่ามอนสเตอร์ได้อย่างใกล้เคียงเลย แบบยิงแล้วเลือดมันยังไม่เหลืองเลยอะครับ ซึ่งส่วนนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นช่วงของเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับใครที่ไม่ได้กดข้ามคลิปนะครับผมก็จะได้ทักทายกันแบบนี้นะครับ ทุกทุกทุกคนไม่ได้กดข้ามใช่ไหมครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามนะครับผมสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูใหม่และยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคอนเทนต์ใหม่สดเสมอนะครับ โอเค วันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ